สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำขนมฟักทองมะพร้าวอ่อน สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ แป้งเหนียวนุ่มข้ามวัน หอมหวานมันอร่อยดีสีสวยแบบนี้เลยนะคะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ การทำขนมฟักทองก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของฟักทองก่อนนะคะ ฟักทองเลือกที่แก่จัดสีเหลืองเข้มสวยดีแบบนี้ค่ะนำไปปอกเปลือกล้างทำความสะอาดออกให้หมดให้เกลี้ยงเลยนะคะ ให้เรานำมา หั่น เป็นชิ้นเล็กๆก่อน ค่อยนำไปนึ่งจะได้สุกง่ายสุกเร็วนะคะ ใครจะนำไปนึ่งหรือนำไปต้มก็ได้ ตามสะดวกเลยค่ะ พอหั่นเสร็จเรียบร้อยให้เราตั้งหม้อซึ้งพอน้ำร้อนน้ำเดือดดีนำฟักทองใส่ชามมันนึ่งค่ะ ปิดฝานึ่งต่อประมาณ 15-20 นาทีหรือจนกว่าฟักทองจะสุกนิ่มได้ที่ดีเลยนะคะพอเรานึ่งฟักทองของเราครบเวลา 20 นาทีได้แล้วนะคะ วิธีเช็ค ตะเกียบค่ะจิ้มไปถ้าเกิดนิ่มแสดงว่าสุกได้ที่ดีแล้วค่ะปิดเตา ยกลงนำไปบดให้ละเอียดดีเลยนะคะ ใช้ส้อมแข็งๆหน่อย บดตอนที่ยังร้อนๆจะละเอียดง่ายละเอียดไวนะคะ หรือใคร จะนำไปปั่นเอาก็ได้ พอเราบดฟักทองของเราละเอียดได้ที่ดีแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปก็นำมะพร้าวอ่อนมาขูด เป็นเส้นๆชิ้นๆแบบนี้นะคะเล็กใหญ่สั้นยาวมากน้อย แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ ถ้าเกิดได้มะพร้าวอ่อนๆแบบนี้ขนมที่ได้ จะอร่อย มากๆเลยนะคะ ส่วนผสมในการทำขนมฟักทองมะพร้าวอ่อนของเราหลักเลยก็จะมีฟักทองที่เรานึ่งแล้วก็บดไว้เมื่อกี้นะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะแป้งมัน แป้งเท้าแป้งข้าวเจ้าน้ำตาลมะพร้าว กะทิเกลือป่น แล้วแพรวจะเหลือมะพร้าวเป็นเส้นสวยๆไว้แต่งหน้าขนมด้วยนะคะ ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเตรียมชามผสมใส่แป้งมันลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งเท้า แป้งข้าวเจ้า เกลือป่น คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีก่อนนะคะ พอเข้ากันดีแล้วให้ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ใครไม่มีใส่น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บแทนก็ได้ แต่ถ้าเกิดได้น้ำตาลมะพร้าวจะมีความหอมอร่อยมากกว่านะคะ ขยำให้น้ำตาลละลายสักหน่อยนึงก่อนค่ะ พอน้ำตาลเริ่มละลายดีแล้ว ให้เราทยอยใส่กะทิ ทยอยนวด จะทำให้ละลายเข้ากันได้ง่ายมากกว่าค่ะ แล้วจะทำให้แป้งของเรามีความเหนียวนุ่มอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ พอเราใส่กะทิหมดแล้ว ให้เรานวด ทุกอย่าง ให้เนียนเข้ากันดีเลยนะคะ พอเราคนเรานวด แป้งทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นให้เราใส่เนื้อฟักทองที่เราบดไว้ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อน คนคลุกเคล้า ให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วก็นำไปตักหยอดใส่พิมพ์ที่จะใช้นึ่งได้เลยค่ะ เตรียมถ้วยตะไลที่จะใช้นึ่งค่ะ วันนี้แพรวใช้ถ้วยตะไล5เซนนะคะ แบบกลมๆแบบนี้ค่ะ ตามตลาดทั่วไปมีขายค่ะ ใครกลัวติดให้นำไปนึ่งประมาณ 5-10 นาทีให้ร้อนดีก่อน โดยที่ไม่ต้องปิดฝาซึ้งนะคะ น้ำจะได้ไม่หยดลงถ้วยค่ะ นำแป้งขนมของเราที่ผสมไว้เมื่อกี้ มาตักหยอดใส่ลงไปให้เต็มดีเลยค่ะ พอเราตักหยอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็นำมะพร้าวขูดที่เรา เหลือไว้ ใส่แต่งหน้าเพิ่มความสวยงามน่าซื้อน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ตามชอบเลยนะคะ พอเราแต่งหน้าขนมของเราสวยงามเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ตั้งหม้อซึ้งให้น้ำร้อนน้ำเดือดดียกขึ้นนึ่งค่ะ นึ่งต่อประมาณ 20-30 นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกเหนียวนุ่มได้ที่ดี แล้วแต่ขนาดและความหนาของพิมพ์ของแต่ละคนที่เลือกมาใช้นะคะ พอเรานึ่งขนมของเราครบเวลา 20 นาทีแล้วค่ะ นี่ขนมของเราพอสุกแล้วก็จะมีกลิ่นหอมออกมาเลยนะคะ จากนั้นให้ปิดเตายกลงพักไว้ให้เย็นค่ะ พอเย็นขนมก็จะเซ็ตตัว เดี๋ยวเราค่อยมาแกะออกจากพิมพ์ดูกันนะคะ พอขนมของเราเย็นสนิทดีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแคะออกจากพิมพ์ดูกันนะคะ ใช้ไม้พายเล็กๆแบบนี้ค่ะ ค่อยๆ แซะให้รอบๆตัวพิมพ์ดีก่อนค่ะ นี่ก็จะมีเนื้อมะพร้าวแทรกอยู่ในตัวขนมของเราด้วยนะคะ แป้งเหนียวนุ่มหนึบ หอมหวานมันกำลังดีสีสวยมากๆเลยค่ะ มะพร้าวอ่อนเน้นๆแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆรับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ขนมฟักทองมะพร้าวอ่อน ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ